สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอฟ ทักษอรฐานะดีอยู่แล้วแม้หย่าเศรษฐีเขาใหญ่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญหลังหย่ากับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟนั้นจะสวยวันสวยคืนเพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรก็ดูเป๊ะปังไปทุกชุดเห็นแบบนี้แล้วคงต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่โชคดีในเรื่องของความรักแต่เรื่องของการงานนั้นปังสุดๆซึ่งในขณะนี้สาวแอฟนั้นมีงานมากมายเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบพิธีกรหรือแม้กระทั่งมีคนทาบทามให้กลับมาเล่นละครอีกครั้งซึ่งทางสาวแอฟก็ยินดีที่จะกลับมาแต่ต้องอะไรหลายๆอย่างงานนี้อีกไม่นานอาจจะได้เห็นสาวแอฟลงจออีกครั้งและล่าสุดก็ทำเอาชาวโซเชียลนั้นฮือฮาสุดๆเมื่อสาวแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมคู่กับช่อดอกไม้ช่อโตพร้อมแคปชั่นเริ่มต้นใหม่อีกครั้งงานนี้จึงทำให้เพื่อนๆในวงการและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าสาวแอฟกำลังจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่อีกครั้งหรือไม่วันนี้ทางทีมงานเลยจะพาไปย้อนดูไลฟ์สไตล์ของสาวแอฟ ภักดิ์สุขเจริญคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำให้ชาวโซเชียลเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากด้วยการอวดลูกชายตัวล่าสุดคือรถสปอร์ตหรูคันงามราคา ยี่สิบสาม ล้านซึ่งเธอได้บอกว่าเป็นคนชอบรถสปอร์ตมากและเริ่มขับรถตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีโดยมีคุณพ่อเป็นคนสอนให้และตั้งแต่นั้นมาสาวแอฟก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตหรูไปด้วยนอกจากนั้นเธอยังเป็นแฟนคลับพอชที่ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากคุณพ่อคุณอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญเป็นสถาปนิกระดับต้นๆของเมืองไทยเจ้าของบริษัทออกแบบ Abstract Limited ซึ่งคุณพ่อเองก็เป็นผู้ที่ได้สัมผัส Porsche มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวโดยสาวแอฟได้สัมผัส Porsche Cayman เก้าแปดเจ็ด เป็นคันแรกได้เปิดเผยถึงการตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้ว่าเป็นรถขนาดไม่ใหญ่เครื่องไม่แรงมากผู้หญิงอย่างเราน่าจะเอาอยู่และได้ยินกิตติศัพท์ว่าเป็นรถที่ใช้ดีไม่จุกจิกขับไปทำงานทุกวันได้แถมยังชื่นชอบส่วนท้ายที่ได้รับการออกแบบอย่างสวยงามพร้อมกับตั้งชื่อว่าน้องกะทิอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ